เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวอาชญากรรมธรรมดาแต่มันคือเหตุการณ์ที่สามารถที่จะเขย่าเกาหลีใต้ได้ทั้งประเทศก็ว่าได้นะฮะ หลังนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ถูกฆาตกรรมอย่างสลดกลางกัมพูชา ข่าวนี้ทำให้ทั้งโลกนั้นต้องหันมามองประเทศเล็กๆในอาเซียนแห่งนี้ทันที แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะฮะว่ามีชาวเกาหลีใต้อีกกว่า 80 คน หรือไม่ก็มากกว่านั้นด้วยซ้ำที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยภายในประเทศนี้ หลังจากนั้นไม่นานนะฮะทางรัฐบาลกัมพูชาก็ออกมาแถลงว่าพวกเขาทั้งหมดนั้นมีความสุขดีและปฏิเสธที่จะกลับประเทศอีกด้วยนะครับ คำพูดที่ฟังดูเรียบง่ายแต่กลับจุดไฟโกรธลุกพือกลางกรุงโซลทางเกาหลีใต้เขาไม่ได้อินไปกับถ้อยแถลงการของทางกัมพูชาสักนิดเลยนะฮะซึ่งล่าสุดยังมีรายงานว่าพบศพหญิงชาวเกาหลีใต้อายุประมาณ 30 ปีเสียชีวิตที่พรมแดนกัมพูชาเวียดนามเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเธอตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนหนุ่มสาวให้มาทำงานในประเทศนี้นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งเมื่อเช้านี้ตม.เกาหลีก็ได้สกัดชาวเกาหลีใต้ไว้ได้ทันนะครับก่อนที่เจ้าตัวจะขึ้นเครื่องมายังกัมพูชาหลังเพิ่งได้ตั๋วฟรีจากคนรู้จักในโซเชียล เดี๋ยวเราไปลองดูกันหน่อยนะฮะว่าหลังคำแถลงการของกัมพูชานั้นชาวเกาหลีใต้จะตอบสนองอย่างไรต่อเหตุการณ์ครั้งนี้เราไปติดตามกันนะครับ คือมีเหตุผลบ้าบอคอแตกอะไรที่นำเงินภาษีของชาวเกาหลีใต้ไปสนับสนุนให้กับกัมพูชาพวกที่อนุมัติงบมันคือไอ้พวกสารเลวเราจะต้องหยุดและตัดงบที่ให้กับกัมพูชาทั้งหมดเว้ย คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนที่บอกว่าไม่อยากจะกลับประเทศก็ห้ามเข้าประเทศอีกต่อไปซะเถอะและเพิกถอนสัญชาติเกาหลีใต้ด้วย ก็มีชาวเกาหลีใต้นะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ทำไมเราจะต้องไปเชื่อคำพูดของไอ้พวกสแกมเมอร์กัมพูชากับจีนที่ก่ออาชญากรรมด้วยล่ะกระทรวงการต่างประเทศและรัฐบาลที่ไร้ความสามารถก็ควรจะออกไปซะเถอะ ถ้าหากไม่สามารถที่จะช่วยชาวเกาหลีใต้กลับมาได้ ไม่รู้ว่ารู้หรือยังว่ารัฐบาลอินโดนีเซียนั้นพวกเขาช่วยชีวิตพลเมืองได้กว่า 1,000 คนจากจำนวนผู้ที่ถูกลักพาตัวในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2568 และยังมีอีกเกินกว่า 300 คนที่พวกเขาขอความช่วยเหลือจากสถานทูต แล้วเราล่ะรู้หรือเปล่าไม่สิ ยังไงก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละ เราจำเป็นจะต้องส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปกำจัดพวกอาชญากรทั้งหมดนี้ ส่วนชาวเกาหลีท่านนี้นะครับบอกว่า พวกมันบอกว่าชาวเกาหลีใต้ไม่อยากจะกลับประเทศที่จริงมันไม่อยากให้เราไปสืบสวนซะมากกว่าเพราะกลัวเราจะรู้ว่าพวกสแกมเมอร์ที่ลักพาตัวชาวเกาหลีไปนั้นมันกบดานอยู่ที่ไหนบ้างต่างหากพวกมันคอยสนับสนุนกันมันเป็นพวกเดียวกันนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมานะครับ พวกนี้มันเป็นพวกอาชญากรและมีจำนวนเยอะมาก จับมันมาให้หมดแล้วเผาทิ้งซะ เขาว่ากันว่าเวลาไปต่างประเทศต้องระวังตัวให้มากที่สุด โดยเฉพาะไอ้พวกที่หัวดำและพูดเกาหลีได้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 5 นะครับ โดยพื้นฐานแล้วใครที่ลักลอบทำงานอยู่ที่นั่นหากกลับเกาหลีก็จะถูกลงโทษ ส่วนคนที่ไม่อยากกลับประเทศหมายความว่าพวกนั้นมันทำงานให้กับกลุ่มอาชญากรของจีน ซึ่งได้รับสิ่งจูงใจและก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว หากมองความสำเร็จที่ก้าวหน้าของพวกมันเป็นราคาที่พวกมันจะต้องจ่าย เพื่อแลกกับการที่ทำให้ชาวเกาหลีหลั่งน้ำตา ผ่านฟิชชิ่งเสียงหรือการส่ง SMS และแชท ไอ้คนพวกนี้มันสมควรถูกประหารชีวิตจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ที่บอกว่าเกาหลีไม่อยากจะกลับประเทศมันเป็นเกาหลีเหนือต่างหาก กูว่ากัมพูชามึงควรที่จะส่งพวกเกาหลีนั้นไปที่เกาหลีเหนือน่าจะดีกว่านะ ส่วนชาวเกาหลีท่านนี้นะครับบอกว่า คือไม่ว่าจะถูกหรือผิดพวกเขาทั้งหมดควรที่จะถูกส่งตัวกลับเกาหลีก่อน ความสัมพันธ์กับกัมพูชานั้นมันมีแต่ขาดทุนนะ ไอ้พวกโง่ทั้งหลาย คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ สาเหตุที่อีจิมยองไม่สามารถที่จะพูดอะไรเกี่ยวกับกัมพูชาได้ นั่นก็เพราะไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์ชาวกัมพูชานั้นล้วนแต่เป็นคนจีน คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ ไม่อยากกลับก็ไม่ต้องกลับ โอเค เราจะไม่บังคับพวกมันเลย เอาเป็นว่าระหว่างนี้เราก็จะทำการเนรเทศ ผู้ที่อพยพผิดกฎหมายทุกคนอย่างไม่ปราณี ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ พวกเขาบอกว่าอยากใช้ชีวิตในกัมพูชาเพราะพวกเขาชอบมัน อิสรภาพส่วนบุคคลเนาะ พวกเขาหาเงินได้เดือนละ 2,000 เหรียญในกัมพูชา คุณอยากจะกลับไหมล่ะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทั้งหมดล้วนแต่เกี่ยวข้องกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเกาหลีด้วย เราจะต้องจับพวกมันมาทั้งหมดแล้วก็ลงโทษให้สาสม พวกนี้คือตัวการหลักของการหลอกลวงและขบวนการยาเสพติด คอมเมนต์ถัดมานะครับ ถ้าออกมาปฏิเสธแล้วก็ไม่ต้องกลับมาเกาหลีงั้นเหรอ คือมึงต้องส่งตัวคนเกาหลีกลับมาแบบไม่มีเงื่อนไขโว้ย ส่วนชาวเกาหลีท่านนี้นะครับบอกว่า รัฐบาลกำลังขยายการสืบสวนให้มากขึ้น คือรัฐบาลจำเป็นจะต้องหารือกับกัมพูชาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดข้อครหากว่าเดิม และดำเนินการสืบสวนร่วมกับตำรวจกัมพูชา เพื่อป้องกันความเสียหายทางการทูตเพิ่มเติม ซึ่งทำให้ไทยลาวเวียดนามอาจจะต้องได้รับผลกระทบจากเกาหลีด้วยเช่นกัน เพราะกัมพูชานั้นกลายเป็นทุ่งสังหารการค้ามนุษย์ อาชญากร รวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์และกำลังถูกตัดขาดทางการทูต คอมเมนต์ถัดมานะครับ คือควรจะกำหนดให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเป็นเขตห้ามเดินทางไปก่อนนะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 15 นะครับ มันน่าสงสัยนะ หลังจากที่เริ่มการสืบสวนแล้ว เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีผู้สมรู้ร่วมคิดหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันอาจจะเป็นพวกอาชญากรที่อยู่ในประเทศเราแล้วหนีไปอยู่ที่นั่นหรือเปล่าถึงไม่อยากจะกลับเกาหลี ส่วนชาวเกาหลีท่านนี้นะครับบอกว่า ไอ้พวกปฏิเสธกลับเกาหลีมันก็เป็นพวกอาชญากรนั่นแหละ เราจำเป็นจะต้องช่วยเหลือคนที่ถูกจับและถูกทำร้ายอย่างไม่ถูกต้อง ก็มีชาวเกาหลีนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ คือน่าจะมีทั้งเหยื่อที่ถูกลักพาตัวไปและพวกอาชญากรปะปนกันดังนั้นต้องเลือกและตรวจสอบอย่างระมัดระวังเพื่อที่จะได้ปกป้องเหยื่อและประหารชีวิตพวกอาชญากร คอมเมนต์ที่ 18 นะครับ อย่าไปสนใจมันว่าพวกกัมพูชามันจะพูดอะไรเราแค่ทำตามกระบวนการของเราไปเลย คอมเมนต์ที่ 19 นะครับ มันยังมีข่าวลือด้วยว่าหน่วยงานการสืบสวนไม่ได้รับความร่วมมือและมันกลัวที่เราจะสอบสวนพลเรือนของกัมพูชาพวกมันก็เอาแต่ห่วงพลเรือนของตัวเอง ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 20 นะครับ คือกัมพูชาหักล้างข้อเท็จจริงด้วยแถลงการณ์ที่โง่เขลาของพวกมัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไอ้พวกสารเลวพวกนี้มันเปลี่ยนคำพูดในพริบตาเดียว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่มีทางหรอกที่พวกมันจะไม่หาเลี้ยงชีพด้วยการไม่ก่ออาชญากรรม ส่วนชาวเกาหลีท่านนี้นะครับบอกว่า คือพวกมันหลอกเอาเงินประชาชนของเราไปหลายร้อยพันล้านเหรียญแถมยังไปจ่ายส่วยให้กับชาวจีนอีกต่างหากนะเว้ย คอมเมนต์ต่อมานะครับ พวกมันอ้างว่ากินดีมีสุขไม่อยากจะกลับเกาหลีคือมันเห็นเราเป็นเด็กป.2 หรือไงวะที่จะเชื่อพวกมัน ไอ้พวกที่ไม่อยากจะกลับประเทศเกาหลีไปอยู่กัมพูชาคือไม่ใช่ว่ามันเป็นพวกอาชญากรที่ทำฟิชชิ่งหลอกลวงคนเกาหลีของเราหรือไงไอ้พวกนี้มันหาทางลัดด้วยการหาเงินง่ายๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 25 นะครับ คือไอ้พวกนี้มันเข้าใจไหมว่าต่อให้ติดคุกที่เกาหลีมันก็ยังดีกว่าติดคุกที่กัมพูชาเป็นร้อยเท่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าไม่กลับประเทศก็จะถูกเพิกถอนสัญชาติคิดว่ามันแปลกไหมล่ะถึงจะโดนเพิกถอนสัญชาติก็ไม่ยอมกลับประเทศแปลกมากได้กลิ่นแรงด้วย ก็มีชาวเกาหลีนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ก็เพราะพวกมันเป็นพวกที่สมรู้ร่วมคิดกันไง ส่วนชาวเกาหลีท่านนี้นะครับบอกว่า ไม่แน่นะว่ามันอาจจะเป็นพวกที่ลักลอบขนยาเสพติดผ่านองค์กรอาชญากรรมด้วย คอมเมนต์ที่ 28 นะครับ ประเทศไทยก็ควรจะถูกแบนด้วยเช่นกันเนื่องจากเป็นประเทศที่ไม่ต้องขอวีซ่า ดังนั้นการลักพาตัวจึงเป็นไปได้และควรหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปยังประเทศในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หากว่าเป็นไปได้นะ คือเป็นเพราะความเร็วทรามของประเทศเดียวเลยพลอยทำให้ไทยเราโดนหางเลขไปด้วยนะฮะ ไปต่อคอมเมนต์ที่ 29 นะครับ คือจะลงโทษแค่ประชาชนมันไม่ได้หรอกนะต้องลงโทษไอ้พวกทัวร์จัดทัวร์ไปด้วยไอ้พวกนี้มันก็ตัวดีเลยไม่แน่ว่ามันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ก็เป็นได้นะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 30 นะครับ คือตอนนี้ผมรู้สึกกลัวขึ้นมาเลยกับประเทศคอมมิวนิสต์ คอมเมนต์ถัดมานะครับ รัฐบาลของเกาหลีคือมึงควรที่จะประกาศออกไปโดยเร็วสิวะ ว่าประเทศกัมพูชาเป็นเขตห้ามประชาชนเกาหลีเดินทางไป แค่นี้มันก็ได้แล้ว ใครจะกล้าไปที่นั่นแล้วโดนลักพาตัวล่ะ มันบ่งบอกว่าประเทศเกาหลีเรายังคงบริหารแบบติดโต๊ะ ส่วนคอมเมนต์ชาวเกาหลีท่านสุดท้ายนะครับ คือขอพูดตรงๆนะ ปฏิกิริยาทางการเมืองของกัมพูชานั้นมันดูไร้สาระสิ้นดีเลยว่ะ นี่เกาหลีเป็นประเทศอันดับหนึ่งในโครงการ ODA ให้ความช่วยเหลือ ด้านการพัฒนาอย่างเป็นทางการนะเว้ย และในฐานะเกาหลีซึ่งเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโครงการนี้ ก็ขอประกาศนะว่าจะยกเลิกและยุติโครงการ ODA ทั้งหมด โดยทั้งพรรครัฐบาลและฝ่ายค้านต่างก็เรียกร้องอย่างเป็นเอกฉันท์ที่จะให้ส่งทหารไปช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชาด้วย และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้บางส่วนนะครับ หลังจากที่พวกเขาได้เห็นถ้อยแถลงการณ์ของทางกัมพูชา กับกรณีที่ชาวเกาหลีใต้นั้นถูกฆาตกรรมในกัมพูชานะครับ และยังมีชาวเกาหลีใต้ 80 กว่าคนที่ยังคงสูญหายในกัมพูชานะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ